เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องฌอเบ็ทฟันนี่ค่ะ มาทำอะไรคะ มาแต่งหน้าไหนดูปากดูปาก ว้าวสวย ได้ทาเล็บยังโอ้ยมือหรือว่าอะไรปลาหมึกคะไหนขอดูอีกรอบค่ะแบบเมื่อกี้ ดูมือหรือปลาหมึกคะเมื่อกี้ขอดูหน่อยค่ะอ๋อปลาหมึกค่ะนี่พ่อเอ็มนะ นี่คือพ่อเอ็มมา มาร์กหน้ากับนาแตนะคะ เพื่อนบ้านของเราเอง เอาเน็ตได้อะไรบ้างคะวันนี้
ไม่ได้เลย
อ้าวแล้วลูกเอาเล็บออกเหรอ นาแต่ทาเล็บไป38รอบแล้วเน็ตอ่ะ เออ ทาไม่รู้ไหมกระปุกนั้นเท่าไหร่ลูก ออมเล็ตให้นาแต่ทาได้นะลูก ทาแบบเกล็ดๆอ่ะ ยาเดี๋ยวมันแตกลูก เดี๋ยวให้นาแต่แต่งหน้าให้ ใครจะแต่งหน้าสองคนนี้นาแต่เดี๋ยวแต่งหน้าให้เฌอเบ็ทหน่อยได้ไหมคะ นาแต่แต่งหน้าแทนแม่อูนะแม่อูไม่แต่งนะ นี่เป็นไงหล่อนะพ่อเอ็ม วันนี้เขามามาร์กหน้านะคะ หล่อเลย ออมเล็ตก็ยังทาเล็บอยู่นะ ครั้งนี้ครั้งที่40แล้วใช่ไหม
จะลงมา
เอาเหรอ
นี่มาแล้วแต่ทำให้ลงนี่
อุ้ยฉ่ำว้าวสวย
อ้าวสีส้ม
สวยจัดเลย ดูใครก็ไม่รู้ดื้อจังเลย
หมามาซื้อของแบบนึงโอเคเปล่า
อ้าวมีคนแต่งหน้า อุ้ยเอาแก้มแดงๆนะคะนาเต้
วันนี้ได้แต่งเพราะอะไรคะเพราะหมามามาซื้ออะไรรู้อ่ะหมามามาซื้อน้ำหอ
มาซื้อน้ำหอมเสร็จเลยได้แต่งหน้าฟรีดูดิ
ม
นี่น่ารัก แก้มแดงๆหน่อยนะแม่ค่ะ ไม่แดงไม่มีแรงเดินค่ะ
แดง
ไม่แดงไม่มีแรงเดินนะคะ
อ่ะแต่ปัดอันนี้ให้หนู เป็นแบบบิงบิง
ว้าว
ว้า วเห็นไหม
ไฮไลท์ไฮไลท์เหรอ
ดูทำหน้า
ปากฉ่ำๆหน่อยเนาะ
สวยแล้วค่ะ
สวยแล้วค่ะโอ้ยสวยมากเลย ทำหน้าดียิ้มหวานหน่อย โอ้ยฟันค่ะแม่ ฟันน่ากลัวจังเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะโอเคไหม มีช่างแต่งหน้าด้วยนะ มาเร็วเรามาถ่ายรูปกันเร็วทุกคน นี่
จะถ่ายตรงไหนจะถ่ายตรงมุมนี้หรือว่าจะถ่ายตรงมุมนี้พี่ติ๋ว
ได้หมดเลยได้หมดเลยค่ะเธอ ไปถ่ายรูปกันเร็ว พอแล้วสวยแล้วลูกสวยแล้ว เอาเลยทำผมดีๆก่อนอื่น เลยต้องหวีผมก่อนนะลูก
เอาไปทำให้น้องคนนี้
น้องตัวจะเก่งอย่างเล็กอ่ะ
ไม่ต้องแกะทำไมมันสวยแล้วลูก
มันบอกไม่อยากไปโรงเรียน
ไปได้อันนี้ไปได้ค่ะไปได้พ่อเอ็มไปจ้ะถ่ายรูปกันเร็ว
ตรงมุมเลยก็สีสวยกว่า
เดี๋ยวเพิ่งจับรอ
ต้องสะบัดก่อนลูกต้องสะบัดก่อน
ไม่ต้องสะบัดแล้วแบบเนี้ย
มันไม่ต้องสะบัด
เหรอ
แต่ถ้างั้นเราคุมก่อนเนาะ
มาดูรูปของเรากันนะ ได้ไหมอ่ะ
แกเราต้องให้ดูเอ็มคนตีมาก
เอียงเอียง
ไม่เห็นอ่ะกำลังมาแล้วนะ
ค่อยๆพัก
น่ารักดีเหรอ น้องมาให้แม่ถือมา แม่ใส่อันนี้ไง คือเอาน้ำหอมอันไหนกลิ่นที่ฉีดได้เอ็มหอมไหมไปดมดิตอนนั้นกลิ่นทนสุดละ
เหรอ
เนี่ยกลิ่นเนี้ย
หอม
แล้วแต่ทำให้แล้วนะ
นี่เดี๋ยวนะแต่เขาจะทำให้นะ
อันนี้ใครจะให้อ่ะ
ใช่เป็นรูปวันแม่ แต่เบ็ดอย่าไปจับมันลูกมาแล้วลูก มาแล้วพ่อเอ็มคอเอียงอีกแล
ชุด้ดำเขา
ว
ดูจริงไหมเด็กที่เท่าอาย
ไม่มันเป็นขาวดำใช่ไหมป๊า ใช่ไหมคะ
อย่างนี้แหละคนละรอย
โพลารอยจะเป็นรูปแบบเนี้ยอย่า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 ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆซนเนาะ
นี่เราฉีดน้ำหอมไว้นะคะ
ว้าว ออมเล็ตดีใจใหญ่เลย สวยมาก
เมื่อกี้ไม่เอาดอกไม้นี่ไปถ่ายด้วย
เออ เฌอเบ็ทอย่าไปจับมันลูก
มาเอามาให้แต่เดี๋ยวไปดูอันนี้
อ๋อก็จะใส่เข้าไป
เชอเบต ใช่ ถ้าแต่ไม่พูดวันนั้นวันนี้คงไม่ได้แน่นอนไอ้ดอกไม้อันเนี้ย
เออ ดม
หอมมาก
หอมไหม
ถ่ายรูปเก็บไว้
น่ารักอ่ะ
น่ารักนะ
ชอบวันนี้แหละ
ขนาดต่างชาติเขายังชอบเลยดูดิ
ใช่ไหม
เออ
สวยมากทำไมทุกคน เรามาเพื่อสิ่งนี้เลยนะ
คาบแก้ว คาบแก้ว
สวยสุดๆ
ใส่ถุงนี่
ไปแล้ว โอ้ยน่ารักจังเลยโอ้ยไหนถ่ายรูปคู่กับเฌอเบ็ทหันหน้ามาค่ะ หันหน้ามาลูกหันหน้ามา น่ารัก น่ารักจังเลยนี่นะคะให้ดูใกล้ๆเลย น่ารักมาก
ปาเร็ว
ให้นะคะแล้วก็ ส่วนออมเล็ตกับเฌอเบ็ทก็นะออมเล็ตขอดูเล็บอีกทีหนึ่ง สวยอ่ะเธอ
เดี๋ยวลูกค้าเอง
เงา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 โอเควันนี้ภารกิจเรียบร้อยแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ